ชิวๆ พี่น้อง รถคันนี้ไปได้ทุกที่ทุกบ่อน ออกมาอำนวยความสะดวกสบายพี่น้อง แม่นบ่เฒ่า <laughs> พ่นปุ๋ยพี่น้อง เบิ่งทาง ไปได้หมด ว่าแต่อย่าล่มพี่น้อง บางคนบอกว่า โอ้ย รถใหม่ๆ เอามาเที่ยวขี้ตมจังซี่ เบิ่งไว้พี่น้อง ออกมาใช้งานเนาะพี่น้องเนาะ ลุยทุกสถานการณ์ บ่ว่าเป็นงานเกี่ยวงานไถ งานใส่ปุ๋ย โอ้โธ่ ล่มอยู่ดิซะเนาะ <laughs> เอาเลย ออกมาใช้งาน คิดแบบนี้ละเซาพี่น้อง โอ้ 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 บ่ได้ออกมาประดับบารมี เกือบได้ซุกดอก <laughs> นี่ เบิ่งหน้าก็ได้พี่น้อง ประมาณนี้เลย <laughs> เบิ่งเอาโลด ปู้ รถคันนี้กะบอกโลด กะว่าเกิดเป็นรถมาตกอยู่นำอันครอบครัวนบรถไถเนี่ย <laughs> ไผมาหน้าวะ เป็นแบบนี้เบิดพี่น้อง คันใดก็ได้ นั่นน่ะ เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย ถอยด่าเข้าไปบัดนี้หน้าก็เลย ลุยได้ทุกสถานการณ์ นี่แหละ อันนี้ก็เป็นอีกท่งหนึ่ง ท่งเมื่อกี้นี้หว่านมาแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง ข้าวตัดมื้อฮะ
หญ้าขึ้นคือเก่าแล้ววะ
หญ้าขึ้นคือเก่าพี่น้อง ที่ลงคลิปไปมื้อหั้นนะ อาทิตย์ละบ่